นี่ก็คือ
สำรับติ่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราสำรับติ่
สำหรับติ่
งอยู่พวกเราในรายการ
ง
มือ
มื้อนี้
มื้อนี้ React
react
เราวันนี้นะจ๊ะเราจะมา React เป็น cover ของค่ายอะไร
ของค่ายดูมัน
อุ้ย
ดูมันดิ
ดิ
ว้า
DMD ของเรา
เราได้ยินมานานแล้วว่าแบบเด็กเขามีของ
มี
เขาบอกว่า
เราจะมาลองว่า
ของ
เฮ้ยเด็กค่ายนี้มีของเด้อจ้าอย่างนี้
เออเด้อจ้าแม่
เราก็ประเดิมกันด้วยสลักจิตเลยของทอมมี่กับนุนนิวนะคะ
อ่า
อุ๊ยแค่ฟังชื่อก็รู้แล้วว่าจะดี
อืม
มาดูกันว่าสลักจิตเวอร์เนี้ยจะเป็นยังไง
อ่ะ
อย่าง
จะอยู่ในใจไหมเนี่ยจะสลักลงไปหรือ
สลักเข้าไป
เออ
เปล่า
จึ๊กจึ๊กอย่างนี้เลย
โอเคไป
โอเค
อ่ะไปดูกันดีกว่าจ้า
ฟังกันดีกว่า
DMD cover
อย่า
สลักจิต
ทอมมี่นุนิว
อุ้ย
อย่า
ตาเล็กจัง
จากวันนั้นก็นาน มันนานแสนนานที่เราได้แยกทาง
อุ้ยชอบเศร้าจัง
เรื่องราวของเรามันคงจบลงอย่างสวยงา
เอาเพลงมันเศร้าเด้อ
โห
ม
เสียงแบบ
เมื่อเราต่างเดินทางไปพบ
มีความทุ้มแล้วก็แบบแหบเบาๆแหบเสน่ห์
แถมเสน่ห์
คนที่แสนดี
ว้ายมาแล้ว
แต่แม้จะนา
เฮ้ย
น
ว้าย
ยังดูเหมือนมีบางอย่างที่ฝั
น้องนี่ร้องเสียงต่ำลงมา
เนอะใช่ไหมมันไม่ใช่โทนเสียงทุกทีที่เรา
งในใจ
ใช
ได้ยิน่
ร่องรอยความรักที่เธอได้ทิ้งมัน
ชอบทุกเอื้อนที่ยังมีอยู่ตลอดกาล
แต่ทั้งสองคนมีเอกลักษณ์มาก
เอาไว้ ไม่เคยจางจากใจ
ใช่ ฉันชอบเสื้อมาก
ของนูนิวจะมี
สักท
เสื้อน่ารัก
ความหวานกว่า
เออใช่
ี โอ
ของเขามีเขาจะแหบแบบ
้
แหบเท่กว่า
เจ็บแทนเขาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง
เนี่ย
เห็นปะ
ที่ยังคงคิดถึงเธอ
มันจะแท่แบบ
โอ้โห
โอมกอดเขาจะแน่นเท่าไร ยังอดนึกถึง
โหเจ็บอะ
เขาจะฟาดฟันใส่หน้าคุณนะ
เธอไม่ได้ คิดกับเขากี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งที่ยัง
ฟาดฟันเหรอ ด้วยน้ำเสียง
นิวจิ๋ว
ซ่อนเธอไว้
โอ้
ดูเออ
แม้จะเหลือเท่าไร
อุ้ย
ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ
ลายประสานเมื่อกี้
ชอบเสียงทอมมี่
บางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจเรานะใจ
เออ
ใจจึงไม่เคยฟัง
เขามีความคล้ายพี่แม็กซ์เหมือนกันนะ
ใจ เรานะใจ อย่าทำใครเจ็บช้ำเพลงที่ควรจะลืมแต่ทำไมหัวใจยังจำ
โอ้โห inner ดีอะ
กลับไปคิดถึงเธอซ้ำ
จริง นักแสดงท่านหนึ่งเลย
เขาเป็นนักแสดง
นักแสดงก็ใช่ไงนักแสดงท่านหนึ่งที่ร้องเพลงเพราะ
ในใจรำร้องให้เธอกลับมา
เป็นนักร้องค่ะ
เข้าใจทีที่ต้องเลิกราไม่ได้อาวรณ์ไม่โทษชะตา
จบ โอ้ยหนูนีนหวานเจี๊ยบเลยลูกเอ้ย
เนาะ
เดินมาไกลจากวันที่ลาแค่เพียงเสี้ยวนาทีของในบาง
ตอนนี้
เสียงแบบ
ราตรีได้ยินเสียงของเธอในยามนิทรา
โอ้โห
ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ
ละมุน
บางคืนในฝัน
เพราะเสียงโทนเขาต่างกันแล้วร้องด้วยกันดีเนาะ
แอบอิงซบบนเงาของเธอ
อืม ชอบลายประสานมากเลย
ในอ้อมกอดเขา
นูนิวคนเสียงสูง
แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ
เสียงแน่นมากเลยอะ
แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ
ดูฝังลึกอะ
ขุดแล้วขุดอีกอะ
โอ้โห โอ้ ยดีอะขอประสานอีกรอบนึงได้ไหมอะ ดูแบบทุกมุมมีแต่เขาอยู่อะ
คิดถึงอะ
ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝันแอบอิงซบบนเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเจอก็ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ
โอ้ยลายประสานดีจัง
สบตาเขาบางทียังเผลอคิด
โอ้ ยลูกเอ้ย
มันเจ็บมันเจ็บ
ว่าเธอมองฉัน
มันฝังลึก
ได้ยินเสียงเพลงรักของเธอ
โอ้
ในใจซ้ำๆรู้ดีเราคงไม่มีวันพบเจอ
โอ้ ขนลุก ดีมาก
แต่ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจเรานะใจ
โอ้ยกูดีจนปวดหัวโอ้ย
ใจ
จี๊ด
เรานะใจ
โอ้ยฉันชอบอะ
ลายประสานดีมาก
โอ้ย
มันสลักจิตอะลูก
ก็คือสบตาเขาก็คือสบตาเนี่ยสบตากันเองแล้วก็นึกถึง
เอ๊ะ
เป็น feel เพื่อนมาล้อกันว่าเราสลักจิตกับเขา
เราสองคนอกหักพร้อม
เออ
เออเราสองคนอกหักพร้อมกัน
กัน
แต่ไม่มีใครสามารถปลอบใครได้อยู่น่ะ
แล้วแบบมันสลักจิตอ่ะ เออ
คือไปนั่งคนละมุมบ้านแล้วก็แบบก็คิดถึงเขา
เออ คิดถึงเขา
คนนึงเปิดฝักบัวอยู่ข้างล่างอีกคนเปิดฝักบัวอยู่ข้างบนเ
คิดถึง
เออ
ศร้า
ความรู้สึกแบบเหงาๆเนาะที่แบบว่ารู้สึกว่าโอ้คิดถึงจัง
ใช่
อันเนี้ยมันไม่ใช่ feel แบบเพิ่งเกิดอ่ะมันเป็น feel แบบสลักมานานแล้วอ่ะแต่ก็ยังแบบว่ายัง
เออ นานแล้ว
ยังไม่ลืม
ระลึกถึงเขาตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ดูยอมรับได้แต่ว่าระลึกถึง
เออ
ใช่เจ็บเว้ย
ใช่แต่มันเป็น feel นั้น feel แบบว่าเพื่อนอกหักมาอยู่บ้านเดียวกัน คนอกหัก
ชื่อบ้านอะไรบ้านอกหัก
บ้านแสนเศร้า
บ้านอกหัก
บ้าน
บ้าน DMD
ศาลาคนเศร้า
บ้าน
จริงๆแล้ว
ศาลาสลักจิต
โอ้
อืม
โอ้
จริงๆแล้วเวอร์เนี้ยเป็นเวอร์ที่ผมมาฟังอยู่แล้วเคย
อ่า
ฉันไม่เคยฟัง
ฟังมาแล้วแบบ
เอาจริงเสียงดีมากเออละมุนแล้วเสียงเขาเข้ากันมากเลยอะคนนึงแบบว่าเสียงแบบทุ้มหวานรอบเนี้ยนุนิวเลือกใช้โทนเสียงคล้ายๆกับโทนเสียงพูดของตัวเองเสียงเต็มเขาอะเออเพราะปกติเราจะได้ยินมันเขาร้องเพลงคีย์ผู้หญิง
คือเพลงเนี้ยมันละมุนมากอืม จังหวัด อ่าใช่
อ่าอันเนี้ยเหมือนเป็นคีย์เสียงของ
เพราะว่าเขาเป็นคนเสียงสูงมาก
ใช่
จังหวะที่เขาแบบว่าปี๊ดขึ้นตอนท้ายเลยนี่ใจ
โอ้ยอยู่อย่างนี้เลยโอ้
ซ้
ย
เฮ้ยแต่เขาประสานกันดีมาก
ำ
ตอน
เลยอ่ะ
จริง
ประสานดีมากขอบคุณ
แกแล้วคลิปเนี้ย มัน1 ปีแล้ว
ใช่
ใช
ทำไมฉันเพิ่ง่มาค้นพบคลิปนี้วะ
เฮ้ยดีจริงอันนี้แบบดีมาก
ดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่เสียงทอมมี่เขามีความแบบทุ้มแน่นเนาะ
ใช่แล้วแหบเสน่ห์
อืม
เออแต่มันมีความแหบเฮ้ยแต่แอบอยากได้ยินเสียงสูงของทอมมี่อ่ะ
เขามีความแหบ
เคยได้ยินเขาร้องเพลงอยู่ครั้งหนึ่ง
อืม
อืม
เออน่าจะเป็นหรือมีด
ในคอนดูมันดิเหรอ
ฉันเค
ใช่ใช่
อ๋อ
ยฟังเขาร้องเพลงในอีเวนต์ฉันอยู่ดีๆฉันก็เหมือนเป็นติ่งที่แบบว่าโดนลิขิตมาแล้วให้ไปติ่งอ่ะ
อืม
อ่า
อ่า
ฉันไปเอ้านั่นมันทอมมี่ยืนฟังเพลงร้องเพลง
เรียบร้อยเลย
ช่ำ
ความแบบ
เพราะมากเสียงสดเลิศจัด
ความจังหวะ
เอาเป็นว่าถ้าใครมีแนะนำ recommend พวกเราได้
อืม
อ่า
ว่าคนนี้ฉ่ำนะคะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอออยากให้เรา
คนนี้ค่ายนี้พี่คะมันเลิศ
เออจริง
เออ
เงี้ย
ได้ทุกค่ายเลยใช่คอมเมนต์มาเลย
คอมเมนต์มาได้
อยากได้แนวเนี้ยอยากได้แนวแบบ live session อะไรประมาณเนี้ยร้องเพลง
พวกเราแบบว่าเป็นสายฟังเพลงกัน
สายฟังเพลง
ใช่แล้ว
ใช่
อืม
สะใจมาก
อืมขอแบบขยี้ที่มาแบบ
โอ้ยใจเย็นค่ะ
พ่นไฟแบบป้าอย่างเงี้ยเออขอแบบนั้นได้เลย
เอาได้เหมือนกัน
อ่าหรือแนวละมุนก็ได้เอาหมด
จริงๆ
แนวละมุนก็ได้เหมือนกัน
อืม
ไม่ชอบดราม่าค่ะชอบร้องไห้
นะ เออ
ถ้าคู่ไหนร้องเพลงรักให้รักอย่างเงี้ยก็บอกได้
ก็ได้
ใช่
ก็ฟิน
พี่คะเพลงนี้เพลงรั
พี่จะได้ใส่สีชมพู
ก
อืม
ใช่
มารอไว้
วันนี้อึมครึมนิดหน่อย
เอออันนี้มันในมุมคือนิดหน่อย
เป็น earth tone earth ใจ
อ๋อใจ
อ่า
อ่า
อ่ะก็นั่นแหละทุกคนฝากด้วยเนาะไปฟังน้อง
อืม อ่า
จ้ะ
ได้นะคะในช่องดูมันดีทีวี
ดูมันดิทีวี
ทีวีนะค
นะจ๊ะ
นะจ๊ะ
ะ
ชื่อเพลงสลักจิตเป็นเวอร์ชัน cover ของ Tommy และ
ใช่
NuNew นะจ๊ะ
ใช
เป็นโป่รเจกต์ DMD cover
ใช่ DMD cover
มีมาเรื่อยๆ
มีมาเรื่อย
ไปดูกันได้ ตอนนี้พวกเราไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์แชร์ subscribe
subscribe และก็กดกระดิ่งมือหน้าสำหรับติ่งจะอะไรมาเสิร์ฟก็รอติดตามชมนะจ๊ะวันนี้ไปละจ้า
กระดิ่ง
ๆบ๊ายบาย
บ๊ายบาย